กองทุนการออมแห่งชาติ จัดงานวันออมแห่งชาติ ออกแบบการออมเงินให้ประชาชน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออมเงินอย่างเป็นรูปธรรม ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี งานวันออมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนออมเงินเพื่อการเกษียณมากขึ้น ซึ่งกระทรวงการคลังได้พัฒนานวัตกรรมการออมให้กับคนไทย พร้อมกันนี้ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ วินัยการออม เสาหลักสู่ความยั่งยืนในสังคมไทย ระบุ ประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะแก่ก่อนรวย ซึ่งมีผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ จากวัยแรงงานที่ลดลง ส่งผลให้การจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลลดลง และค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุของภาครัฐ สูงขึ้นแบบขั้นบันได เป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องเข้ามาบริหารจัดการ กระทรวงการคลังจึงได้พัฒนานวัตกรรมการออมให้กับคนไทย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ คือสลากออมทรัพย์เพื่อการเกษียณ เป็นผลิตภัณฑ์การออมรูปแบบใหม่ สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมการออมเงิน ในรูปแบบของเงินรางวัล ซึ่งเป็นการนำลักษณะนิสัยของคนไทยที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มาสร้างแรงจูงใจในการออม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสลากเกษียณ